สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้ง3ลิงก์ด้านล่างนะฮะเรามาเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องแรกครับก็เชื่อมโยงไปในเรื่องของเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์กันก่อนนะครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะก็มีข้อมูลออกมาจากเบนเจคอบนะครับนักข่าวของสื่ออังกฤษนี่แหละเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับจากหลายๆฝ่ายนะฮะจากฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟท่านชีคนะฮะแล้วก็มีกลุ่มทุนที่สนใจร่วมลงทุนบางส่วนของทางสโมสรนะครับโดยเบนเจคอบเนี่ยบอกว่าทางฝั่งของกาตาร์เนี่ยยังไม่ยอมแพ้ในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยท่านชีคเนี่ยกำลังรอการตอบรับหลังจากที่มีการยื่นข้อเสนอครั้งที่3ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพร้อมกับทางท่านชีคเนี่ยเตรียมเข้าเจรจากับทางตระกูลเกลเซอร์โดยตรงนะครับแล้วก็อาจจะไม่ต้องพึ่งตัวกลางอย่างเดเรนกรุ๊ปก็ได้นะฮะนอกเหนือจากนั้นครับทางฝั่งของกาตาร์ก็กำลังติดตามสถานการณ์ของฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟเช่นเดียวกันนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่เกลเซอร์นี่แหละที่จะมีการตัดสินใจกันในช่วงเดือนนี้ว่าทิศทางการขายสโมสรเนี่ยจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะครับทางฝั่งกาตาร์ก็เร่งเครื่องเหมือนกันนะครับไม่ได้แบบยอมแพ้ถึงแม้ว่าทางฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเขาจะมีไม้เด็ดแต่ฝั่งกาตาร์เขาก็จะมีไม้เด็ดเหมือนกันก็คือจะพูดคุยโดยตรงแล้วก็อาจจะมีการแบ่งเงินบางส่วนนู่นนี่นั่นนะครับในการเป็นออปชั่นเสริมหรือเปล่านะครับเรื่องนั้นเบนเจคอบก็ให้ข้อมูลกันออกมาเหมือนกันนะครับว่าทางฝั่งกาตาร์ยังไม่ยอมแพ้ส่วนทางฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยที่บอกว่ามีไม้เด็ดเนี่ยก็คือเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทางเซอร์จิมเนี่ยเขาก็จะมีการซื้อหุ้นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการแบ่งขายหุ้นบางส่วนหรือว่ามีการให้หุ้นบางส่วนกับทางโดนเกลเซอร์มีการบริหารทีมกันต่อไปไม่ได้แบบขายนะแต่ว่าหมายถึงว่าซื้อหุ้นส่วนใหญ่แล้วก็แบ่งอีกส่วนที่เป็นส่วนน้อยอ่ะให้เกลเซอร์บริหารทีมกันต่อนะครับสิทธิ์ขาดก็อยู่ที่เซอร์จิมนี่แหละนะครับนั่นคือไม้เด็ดที่อาจจะเป็นการมัดใจได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เบนเจคอบเนี่ยเขาให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่าหนึ่งในทีมงานที่น่าจะมาพร้อมกับเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยก็คือพอลมิเชลนะฮะคนนี้ก็เป็นคนจากเมืองแมนเชสเตอร์เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็ทำงานอยู่กับหลายๆสโมสรซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับ director คนนี้เขาบริหารหลายที่แล้วก็โปรไฟล์ดีนะครับในอังกฤษเนี่ยก็มี สเปอร์เซาท์แฮมป์ตันนะครับประมาณนั้นนะผมจำคร่าวๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีการค้นพบซูเปอร์สตาร์หลายคนซึ่งในตอนที่ค้นพบเนี่ยยังไม่โด่งดังแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นตัวท็อปของวงการฟุตบอลไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทีมงานที่มีการค้นหานักเตะที่ดีคนหนึ่งนะฮะแล้วก็เคยมีข่าวกับแมนยูในช่วงหนึ่งที่แมนยูกำลังมองหา director คนใหม่อยู่นะครับซึ่งว่ากันว่าทางเซอร์จิมเนี่ยก็จะเอาพอลมิเชลเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งเป็น director ด้วยถ้าเกิดเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูสำเร็จนะครับเพราะว่าเป็นคนที่คัดสรรบุคลากรหรือว่าหานักเตะหาทีมงานอะไรต่างๆเนี่ยได้แบบลงตัวแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนกลุ่มทุนอื่นๆเบนเจคอบบอกว่ายังตัดไม่ได้นะพวกกลุ่มทุนที่สนใจซื้อหุ้นบางส่วนอย่างเช่นเอลเลียตอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าคันไลอะไรประมาณนั้นนะฮะที่มีข่าวกันออกมาเนาะก็ยังตัดไม่ได้กลุ่มทุนเหล่านี้มันก็สร้างความตึงเครียดเหมือนกันนะตึงเครียดตรงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดแบบมันมีแค่2 choice เนี่ยมันจะเลือกง่ายกว่าแต่ทีนี้มันมีกลุ่มทุนเหล่านี้เข้ามาเนี่ยมันทำให้การแข่งขันเนี่ยมันตึงเครียดไปใหญ่แล้วมันก็ยืดระยะเวลามานานพอสมควรมากๆในการเทคโอเวอร์นะครับก็ประมาณนี้ครับนี่คือบทสรุปที่เบนเจคอบนักข่าวคนนี้เขาสรุปมันออกมานะจริงๆอธิบายค่อนข้างยาวแต่ว่าผมสรุปมาให้เราฟังกันแล้วกันเอาแบบเนื้อๆนะฮะว่าข้อมูลเนี่ยมีการรายงานอย่างไรนะครับเรื่องของตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าการรายงานบทวิเคราะห์เนี่ยเหมือนเดิมนะครับตัวเลขก็ประมาณ 5,000 ล้านปอนด์ออปชั่นนโยบายอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้แบบมีการรายงานที่แตกต่างจากกระแสข่าวอื่นๆนะครับมีบางจุดที่เขารายงานกันออกมาแล้วก็มีความแตกต่างเท่านั้นเองนะครับก็ในช่วงเดือนนี้น่าจะมีความชัดเจนหรือว่ามีเรื่องของคำตอบที่เข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับก็เกี่ยวข้องกับเซอร์จิมแรดคลิฟครับเป็น7บุคคลที่รู้จักเซอร์จิมแรดคลิฟเป็นอย่างดีแล้วก็บางคนเนี่ยก็เป็นกูรูที่เหมือนกับว่า support เซอร์จิมแล้วกันนะครับ7บุคคลเหล่านี้มีการคอมเมนต์ถึงเซอร์จิมอย่างไรกันบ้างเซอร์จิมก็เป็นหนึ่งในคนที่สนใจเทคโอเวอร์แมนยูนั่นแหละนะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายคนแรกครับที่เพิ่งพูดถึงเซอร์จิมก็คือแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับก็เป็นอดีตนักเตะของทางเลสเตอร์แล้วก็พ่อเขาก็เป็นผู้รักษาประตูระดับตำนานของแมนยูด้วยนะครับแล้วณปัจจุบันแคสเปอร์เนี่ยก็อยู่กับนิสนี่แหละนะฮะเขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับผ่านรายการของ Sky Sports นะครับแล้วก็มีการพูดถึงเซอร์จิมเลยนะซึ่งแคสเปอร์เนี่ยบอกว่าเซอร์จิมเนี่ยไม่ใช่แค่นักธุรกิจครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวงการกีฬารู้เกี่ยวกับเรื่องของวงการฟุตบอลนะครับเขาทุ่มเทให้กับวงการฟุตบอลหรือว่ากีฬาเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ทางเซอร์จิมเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United นะฮะมันก็ดูแล้วเป็นอะไรที่เหมาะสมนะซึ่งเซอร์จิมเองก็เป็นแฟนตัวยงของแมนยูนะครับแล้วก็เป็นแฟนบอลพันธุ์แท้อะไรประมาณนั้นนะครับและทุกคนเนี่ยก็ทราบเกี่ยวกับเรื่องนั้นเป็นอย่างดีนะครับเขาเป็นคนที่ เข้ามาดูเข้ามารับชมเกมตลอดเวลานะครับจากประสบการณ์ที่แคสเปอร์เนี่ยค้าแข่งกับนิสเนี่ยแล้วก็เซอร์จิมเป็นเจ้าของทีมอยู่เนี่ยเขาก็ไม่เคยห่างจากสโมสรนะครับมันก็มีความแตกต่างเนาะเราจะได้เห็นว่าเกลเซอร์เนี่ยไม่ค่อยมาแต่ว่าเซอร์จิมเนี่ยจะมาทุกเกมนะครับยืนยันอีกครั้งครับว่าเซอร์จิมเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการบริหารต่างๆด้วยนะครับเขามีทีมงานดีอย่างเดฟเบรนฟอร์ดนะครับที่เข้ามาทำงานแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับซึ่งคุณเนี่ยจะได้เห็นเจ้าของทีมที่มันจะคล้ายๆกับเลสเตอร์นะฮะที่แบบเข้ามารับชมเกมตลอดเวลาแบบนั้นนะครับมันทำให้ระยะห่างระหว่างแฟนบอลระหว่างทีมกับเจ้าของทีมเนี่ยมีระยะห่างที่ไม่ไกลกันหรือว่าแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกคนหนึ่งครับก็คือลูอิสแฮมิลตันนะครับก็เป็นคนที่สนิทกับทางเซอร์จิมนะทางลูอิสแฮมิลตันเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าสำหรับข้อมูลที่เราได้ทราบกันเนี่ยก็คือเขาเนี่ยเป็นคนแมนเชสเตอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่บ้าคลั่งเกี่ยวกับฟุตบอลมากหลงใหลเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเป็นอย่างมากเราคุยกันมากมายเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดว่าแมนเชสเตอร์เนี่ยคือสโมสรในฝันของเขานะครับหรือว่าสโมสรแบบเป็นบ้านของเขาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่การันตีว่าเขาน่าจะเต็มที่แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันว่าเซอร์จิมเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเรื่องของฟุตบอลนะส่วนอีกคนหนึ่งครับก็คือแกรี่เนวิลนะครับก็เป็นอดีตแนวรับของแมนยูเราเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ผ่านสกายปอร์ตนะครับโดยมีการวิเคราะห์ออกมานะครับว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเกิดในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับแล้วก็รู้จักแมนเชสเตอร์เป็นอย่างดีนะครับซึ่งผมคิดว่าแฟนบอลของแมนยูเนี่ยจะต้องมีความสุขเป็นอย่างมากนะถ้าเกิดเซอร์จิมเนี่ยเข้ามานะครับเขาต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้องกับทางสโมสรแล้วก็อันที่จริงแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาสามารถทำได้นะครับนี่คือสิ่งที่เนวิลเสริมกันเข้ามานะครับจริงๆเนี่ยเนวิลเขาเคยพูดนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยอันนี้ผมเพิ่มเติมให้ก็คือเนวิลเนี่ยเขาเคยพูดออกมานะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเซอร์จิมแรดคลิฟหรือทางท่านชีคหรือว่าใครก็ตามที่เข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของแมนยูเนี่ยเจ้าของทีมคนใหม่ของแมนยูต้องมีการประกาศแบบชัดเจนต่อสาธารณะนะครับในเรื่องของนโยบายที่มันชัดเจนว่าคุณจะมีการทำทีมแบบไหนบริหารทีมแบบไหนโครงสร้างทีมแบบไหนนะครับเรื่องของรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยโอเคอาจจะเก็บไว้ได้แต่ว่าเรื่องที่แฟนบอลต้องรู้เนี่ยคุณควรที่จะประกาศกันออกมานะครับอันนี้ผมเห็นด้วยเลยเพราะว่าที่ผ่านมาทางฝั่งของเกลเซอร์เองไม่เคยแบบออกมาประกาศหรือว่ามีนโยบายที่ชัดเจนเลยถูกไหมครับแล้วมันก็เละอยู่แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าของทีมคนใหม่เนี่ยต้องประกาศแบบชัดเจนว่าคุณจะพัฒนาทีมแบบไหนส่งเสริมทีมแบบไหนนะครับอีกคนหนึ่งครับก็คืออารอนแรมซี่นะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ผ่านเลกีฟนะฮะสื่อดังของฝรั่งเศสนั่นแหละนะครับแรมซี่เนี่ยก็ ให้สัมภาษณ์นะครับว่าผมเนี่ยได้มีการพูดคุยกับผู้เล่นหลายคนเกี่ยวกับสโมสรนะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้รับการโน้มน้าวจากกลุ่มทุน Ineos ให้ย้ายมาร่วมทีมนะครับซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยทุกอย่างมันยอดเยี่ยมมากนะครับตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยวิสัยทัศน์ของทางสโมสรเนี่ยยอดเยี่ยมมากมีแนวทางที่ชัดเจนพวกเขาเนี่ยต้องการพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งไปอยู่ในระดับที่สูงที่สุดนะครับผมเองก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองว่ายังเล่นในระดับสูงได้และนี่คือสถานที่ที่สมบูรณ์แบบในการทำให้ผมเนี่ยได้มีการโชว์ผลงานนะครับมันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็สโมสรเนี่ยมีโครงการที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับรวมไปถึงเจ้าของทีมเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วก็ลงทุนให้กับนีสเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีความต้องการที่จะพานีสเนี่ยไปสู่จุดสูงสุดนะครับมันเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ผมยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดังกล่าวนะครับรวมไปถึงนักข่าวสายเมืองแมนเชสเตอร์อย่างเอ็ดดี้มิทเทนนะครับก็ได้มีการวิเคราะห์ออกมาเหมือนกันนะครับโดยเอ็ดดี้มิทเทนบอกว่าผมคิดว่าแฟนๆของแมนยูจำนวนมากเนี่ยจะต้อนรับการมาของเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะเขาเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแท้ตั้งแต่เด็กนะฮะนี่คือสิ่งที่ยืนยันได้นะครับก็มีคำถามกันเข้ามาอีกว่าเป็นแฟนบอลแมนยูโดยตรงแต่ว่าทำไมมีข่าวไปเทคโอเวอร์ chelsea ให้ความสนใจ chelsea ล่ะซึ่งเอ็ดดี้เมเทนก็บอกว่าโอเคแหละมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแต่สุดท้ายก็เอาเถอะเขาเป็นแฟนบอลหรือว่าเป็นแมนยูตัวจริงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันมีไม่กี่คนมากนะครับที่จะมีการกล้าซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นผมคิดว่าเรื่องของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็ข้อมูลประมาณนี้ส่วนอีกคนหนึ่งที่เคยใกล้ชิดกับเซอร์จิมแรดคลิฟก็คือแพทริกเวร่านะครับเวร่าเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กันออกมานะครับว่าเวร่าบอกว่าเซอร์จิมเนี่ยไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการจัดทัพของเขาเลยนะฮะเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเมื่อเราต้องการนะรวมไปถึงเกี่ยวกับทีมแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตทั่วไปนะครับแต่เซอร์จิมเนี่ยไม่ใช่เจ้าของทีมที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากจนเกินไปแล้วก็จะไม่ขัดขวางการทำทีมของผู้จัดการทีมนะครับรวมไปถึงเซอร์จิมเนี่ยมีความทะเยอทะยานอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็คาดหวังพาให้ทีมเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดสูงสุดนั่นเองนะครับซึ่งจุดสำคัญเนี่ยก็คือไม่เข้ามาก้าวก่ายในการบริหารทีมนั่นแหละนะครับมันก็เป็นเรื่องดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมไปนะครับอีกคนหนึ่งครับก็คือรอสบาร์คลีย์นะฮะรอสบาร์คลีย์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าทางฝั่งของนิสเนี่ยได้มีการเสนอโปรเจกต์ระยะยาวให้กับตัวเขานะครับแล้วก็นิสเนี่ยเป็นสโมสรที่น่าสนใจนะเขาเนี่ยต้องการเป็นใหญ่ในระดับแบบเวทียุโรปนะครับผมเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเดฟเบนฟอร์ดซึ่งเป็น director ของทีมนะครับแล้วก็พอได้รับฟังเนี่ยมันก็ได้เห็นถึงการแบบว่าเติบโตหรือนโยบายในอนาคตนะครับมันน่าฟังมากเซอร์จิมแรดคลิฟเองก็โน้มน้าวให้เขาเนี่ยย้ายมาร่วมทีมที่นี่นะครับนโยบายอะไรต่างๆมันดูแบบว่ามันน่าจะไปได้ไกลอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะก็นี่คือ7บุคคลนะครับที่ใกล้ชิดกับทางเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะหรือว่าบางคนก็วิเคราะห์ออกมาตามมุมมองนั่นแหละนะฮะว่าน่าจะเหมาะสมนะครับโอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่ เรื่องของอเลฮานโด กานาโชครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะฮะแล้วก็การ์นาโชก็ยืนอยู่ข้างๆแหละรวมไปถึงครอบครัวของทางการ์นาโชด้วยเทนฮากเนี่ยได้มีการพูดอย่างไรกันบ้างเทนฮากเนี่ยก็มีการพูดนะครับว่านี่คือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นเนี่ยผมอยากมีการพูดอะไรบางอย่างสักหน่อยนะครับสำหรับการ์นาโชเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างมากครับแล้วก็กำลังพัฒนาต่อไปแบบเรื่อยๆซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่เรามาที่นี่ในวันนี้นะครับจากฟอร์มการเล่นรวมไปถึงการต่อสู้เพื่อพยายามผลักดันตัวเองขึ้นมาในทีมแล้วเนี่ยการ์นาโชสมควรที่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่มันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของดาวรุ่งรายนี้ครับแล้วก็การ์นาโชเนี่ยทำได้แบบยอดเยี่ยมตอนนี้ผมคิดว่าสัญญาใหม่นี้จะเป็นแรงผลักดันแล้วก็ช่วยกระตุ้นให้เขาเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับเราต้องมีการฉลองสัญญาฉบับใหม่อย่างแน่นอนเช่นเดียวกับคุณที่จะต้องฉลองกับครอบครัวด้วยสโมสร Manchester United เนี่ยต้องการผู้เล่นซึ่งสามารถทำสิ่งที่น่าทึ่งได้และมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการคว้าชนะอย่างเดียวเท่านั้นเพราะวิธีการสำหรับชนะมันก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามชัยชนะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วจากนั้นค่อยพูดถึงเรื่องของวิธีการเพราะเราเนี่ยกำลังลงเล่นในสนามที่ยิ่งใหญ่นะครับสโมสรแห่งนี้ต้องมีถ้วยแชมป์ครับเหมือนกับคุณนี่แหละที่ต้องการคว้าแชมป์เช่นเดียวกันเพราะถึงแม้ว่าสัญญาใหม่จะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในอาชีพการค้าแข่งคุณก็ต้องการที่จะสะสมถ้วยรางวัลเหมือนกันคุณต้องการมองย้อนกลับมาแล้วบอกว่าผมเนี่ยคว้าแชมป์ได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้วก็ผมเนี่ยจะได้ไปฟุตบอลโลกผมคิดว่าการ์นาโชเนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สำหรับการทำแบบนั้นนะครับแต่พรสวรรค์เพียงอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ทำให้คุณเนี่ยไปไกลนะเพราะว่าคุณเนี่ยต้องมีการทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่คือการเริ่มต้นของทางการ์นาโชวันพรุ่งนี้เขาจะได้รับบทบาทแล้วก็ได้เริ่มทำตามเป้าหมายที่วางกันเอาไว้นะครับบทบาทใหม่อะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะหมายถึงเรื่องของการที่ยกระดับขึ้นมาเป็นตัวเลือกบนๆที่เอริกเทนฮากเลือกใช้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะปิดท้ายกันครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับก็มีรายงานกันออกมานะครับว่าทางสโมสรเนี่ยเพิ่งมีการแต่งตั้งคริสฮาร์กรีฟครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเจรจาฟุตบอลคนใหม่แล้วก็ได้มีการเริ่มเจรจาก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดตัวขึ้นเสียอีกนะครับซึ่งมันเชื่อมโยงไปที่ในดีลของจูดเบลลิงแฮมนะครับตามรายงานจากสื่ออังกฤษเนี่ยบอกว่าคริสฮาร์กรีฟเนี่ยเคยร่วมงานกับจูดเบลลิงแฮมสมัยที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของ Adidas มาก่อนซึ่งคาดกันว่าจะสามารถพูดคุยแล้วก็เจรจาได้ดีกว่าทีมไหนๆนะฮะมันก็เป็นการเอาคนที่เคยสนิทสนมกับทางจูดเนี่ยมาพูดคุยในการโน้มน้าวให้จูดเบลลิงแฮมเนี่ยย้ายมาร่วมทีม Manchester United นั่นเองนะครับมันอาจจะเป็นข้อได้เปรียบเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่ามันก็คือจุดสำคัญที่อาจจะทำให้ดีลดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นกับแมนยูก็ได้ตามรายงานจากสื่ออังกฤษเป็นข่าว gossip นะครับสุดท้ายมันก็ยังยากอยู่ดีแหละในเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวด้วยในเรื่องของ ตัวเต็งที่เขาก็พร้อมที่จะปาดหน้าแมนยูอยู่แล้วนะฮะอย่างเช่น Liverpool หรือเรอัล มาดริดอย่างเงี้ยนะฮะก็ข่าวหนักกว่าแมนยูเป็นอย่างมากนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับก็มีรายงานจากลาริพับลิก้านะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการเตรียมงบในการล่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนเอาไว้แล้วนะครับโดยที่เม็ดเงินดังกล่าวเนี่ยแมนยูเต็มที่ได้ไม่เกิน110ล้านยูโรนะครับตามรายงานจากสื่ออิตาลีนะซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นงบประมาณที่ยังไม่ถูกใจนาโปลีนะฮะเพราะว่านาโปลีเนี่ยต้องการขั้นต่ำในราคาอยู่ที่150ล้านยูโรได้นะครับผลงานของนักเตะก็มหาโหดเลยนะครับในช่วงซีซั่นนี้นะฮะก็ทำให้เป็นที่สนใจของหลายๆทีมในยุโรปรวมไปถึงแมนยูเรานะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนี่แหละที่มันเยอะจนเกินไปนะครับแมนยูก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายอีกครั้งหรือเปล่านะครับเคนก็แพงมัวนี่ก็แพงโอซิเมนก็แพงนะครับทำใจกันเลยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ